เพราะว่าเตือนมันไม่
อ่า
เตือนก็คือย่างมันไปไอ้เจ็ดมันไม่มีบ้านเลย
อ๋อก็คือแตงไทยก็คือแตงไทยเลยใช่ไหม
ได้เลยเพื่อ
อันนี้
ไม่เหวงนะ
อ่า
เนี่ยเจ็บดินอยู่ก้มดินเลยแล้วว่าสดๆจากล้วนเลยนี่
วันนี้
จากมันนี่พูดแม่เราก็
กินได้เลย
กินได้เลย
แป๊บเดี๋ยวครับแป๊บเดี๋ยวครับ มาทำได้ดิ ตับขาวครับ อ๋อ ขอบคุณ
ติด